สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Java กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของทฤษฎีและก็หลักการค่อนข้างเยอะนะครับ ของการเขียนโปรแกรมแบบที่เรียกว่า Object Oriented Programming หรือเรียกย่อๆว่า โอ โอ พี ถ้าจะแปลเป็นไทยก็เราจะเรียกเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับเชิงวัตถุ ลองมาดูนะครับหลักการเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกนะครับเราจะมองว่าทุกอย่างเป็น Object แล้ว Object คืออะไรนะครับ แล้วมันสำคัญยังไงต่อการออกแบบโปรแกรม มาดูนะครับ ก็คือในการที่เรามองว่าทุกอย่างเป็น Object เราจะมองว่า Object แต่ละตัวจะมีหน้าที่และความสามารถแตกต่างกันออกไปนะอย่างเช่น สมมุติว่าเครื่องคิดเลขละกันนะครับ เครื่องคิดเลขก็จะประกอบด้วยปุ่มต่างๆ ปุ่มตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือปุ่มต่างๆ เราก็จะมองว่านั่นคือ Object แล้วก็ส่วนที่ใช้ในการแสดงผลลัพธ์นะครับ หรือว่าส่วนที่ทำให้เรามองเห็นข้อมูลเนี่ย ตัวนั้นก็จะเป็น Object อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นด้วยคุณสมบัติเราจึงมองว่าโปรแกรมก็คือการนำเอากลุ่มของ Object ย่อยๆนะครับ มาทำงานร่วมกันนะฮะ อย่างเช่นตัวอย่างเดิมนะครับ เครื่องคิดเลข ปุ่มก็มีหน้าที่ของปุ่ม ส่วนแสดงผลก็มีหน้าที่ในการแสดงผล แล้วก็ Object แต่ละตัวจะเป็น Instance ของ Class ซึ่งเดี๋ยวคอนเซปต์อันนี้ผมจะอธิบายโดยละเอียดตอนที่เราพูดถึงเรื่อง Class ละกันนะครับ โดยที่ Object แต่ละตัวจะมีสถานะเป็นของตัวเองนะครับ อย่างเช่นปุ่มหมายเลขหนึ่งก็จะมีค่าของมันก็คือถ้ากดเข้าไปก็คือมีค่าเป็นเลขหนึ่ง ปุ่มหมายเลขสองมีค่าเป็นเลขสอง พวกนี้ก็คือเรียกว่าสถานะ อย่างเช่น รถยนต์ต่อให้เป็นรถรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ละรุ่นก็จะมีสีที่แตกต่างกัน มีรหัสตัวถังรถที่แตกต่างกัน พวกนี้เราจะเรียกว่าเป็น state สถานะของตัว Object นั้นๆ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ Object ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากคลาสเดียวกันจะมีคุณสมบัติและความสามารถที่เหมือนๆกัน ให้มองแบบนี้นะครับว่าตัวคลาสเนี่ย อย่างเช่นผมมีคลาสที่ชื่อว่าปุ่มแล้วกัน ในตัวเครื่องคิดเลขผมสามารถที่จะสร้างปุ่มสักสมมติ ยี่สิบ ปุ่มขึ้นมาจากคลาสปุ่ม โดยที่คลาสปุ่มก็คือเป็นทรงสี่เหลี่ยม อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วภายในปุ่มก็สามารถที่จะแสดงว่าตัว label ของปุ่มเนี่ยคืออะไร เพราะฉะนั้นตัวปุ่มเนี่ยจะถือว่าเป็นคลาส แล้วก็ปุ่มหมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เครื่องหมายบวกลบคูณหารเหล่านั้น จะเรียกว่าเป็น Object หรือว่าเป็น Instance ที่สร้างมาจากคลาส เพราะฉะนั้นนะครับคอนเซปต์ของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุหรือว่าการออกแบบเนี่ยเราก็จะมองว่าโปรแกรมนะครับหนึ่งโปรแกรมเกิดจากการนำเอา Object ต่างๆ มาทำงานร่วมกันนั่นเอง ซึ่งหลักการในการออกแบบโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับ มันก็เหมือนกับสิ่งที่เราใช้ในการบริหารจัดการสิ่งต่างๆ ที่อยู่บนโลกของความเป็นจริงนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติผมมีร้านอาหาร คอนเซปต์ของ Object Oriented แบบหนึ่งเราจะมองว่าเป็นเรื่องของ division of labors ก็ได้นะครับ ก็คือการแบ่งแยกหน้าที่งานกันทำใครที่ทำหน้าที่อะไรเก่งก็ให้ทำอันนั้น อย่างเช่นในภัตตาคารร้านอาหารนะครับ คนที่ทำหน้าที่เป็นคนครัวนะครับ ก็ปรุงอาหารไปนะฮะ คนที่เป็นคนรับแขกก็รับแขกไป คนที่เป็นคนเสิร์ฟก็เป็นคนเสิร์ฟ คนทำความสะอาดนะครับ คนล้างจาน คนเก็บเงิน แล้วก็ลูกค้า แต่ละคนนะครับก็จะมีหน้าที่ความถนัดความสามารถที่แตกต่างกันไป หรืออย่างเช่นตัวคลาสของเราอยากจะเก็บตัวร้านอาหาร เราก็บอกว่าในร้านอาหารในคลาสร้านอาหารก็จะมีข้อมูลต่างๆ ที่เราต้องจัดเก็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งชื่อร้านผู้จัดการวันเริ่มเปิดดำเนินงานจำนวนโต๊ะเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ รหัสสาขาจำนวนพนักงาน ช่วงเวลาที่เปิดให้บริการแบบนี้เป็นต้นพวกนี้เราจะเรียกว่าเป็นตัวคลาสอ่ะคราวนี้มาดูตัวอย่างในแง่ของโปรแกรมที่เราเห็นเห็นคุ้นคุ้นเคยกันนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับผมเอาข้อมูลจากเว็บไซต์ของ Amazon นะครับ ผมไปค้นหาหนังสือมา สาม เล่มเกี่ยวกับตัว Java เอฟ เอ็กซ์ คือหนังสือแต่ละเล่มในนี้นะครับ ให้เรามองว่ามันก็คือ Object นะครับ ที่สร้างขึ้นมาจากคลาสชื่อว่าสมมุติผมตั้งชื่อว่า Book ละกัน โดยที่ Object ตัวที่ หนึ่ง นะครับ ก็คือ Java เอฟ เอ็กซ์ สองจุดศูนย์ Introduction by Example เนี่ยเราก็จะมีการเก็บว่าตัว state property ของตัว object เนี่ยเราต้องเก็บมีอะไรบ้าง อย่างเช่น อันที่เห็นบนหน้าจออันนี้ก็มีว่าเป็นชื่อนะครับ ชื่อ title ของหนังสือ ใครเป็นคนแต่งนะครับ ชื่อคนแต่ง ราคานะครับ list price นะครับ แล้วก็ราคาที่ขายนะครับ ส่วนลดก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับ อันแรก Java เอฟ เอ็กซ์ สองจุดศูนย์ ก็คือ object ตัวที่ หนึ่ง ในหน้านี้ ส่วนอันที่ สอง นะครับ title เนี่ยจะไม่เหมือนกันละ แบบนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็นตัว state คือสถานะของตัว object ต่างๆ จะไม่เหมือนกันงั้นตัวที่ สอง ก็เป็นชื่อหนังสือนะครับ Pro Java เอฟ เอ็กซ์ สอง คนแต่งคราวนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนนะครับ ราคาก็ไม่เหมือนกัน แบบนี้ก็คือตัวอย่างของตัว object นะครับอ่าหรือว่ามาดู Object ที่เป็นเรื่องของ font แล้วกันนะครับ อย่างเช่น หากผมมีคลาสที่ทำหน้าที่เก็บคุณสมบัติแล้วก็ความสามารถของฟอนต์ ผมยกตัวอย่างฟอนต์ขึ้นมา หนึ่ง อันนะครับ Trebuchet นะครับ ก็ Trebuchet ก็จะมีว่าเป็นฟอนต์นะครับ มีฟอนต์เป็นแบบไหน เป็น regular เป็น italic เป็น bold เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะมีพวกนี้นะครับ font style font size พวกนี้ สีก็เป็น state ของมันนะครับ ว่าณตอนนี้นะครับ แสดงด้วยสีแดง สีดำ สีน้ำเงิน สีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ จะให้มีเป็นแสดงเป็น subscript superscript อะไรพวกนี้ถือว่าเป็น state ของตัว Object ก็คือตัว font Trebuchet ตัวนี้นะฮะ หรือว่ามาดูตัวอย่างนะครับ เครื่องคิดเลขที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับ อันนี้นะครับก็คือเครื่องคิดเลข ถ้าเรามองนะครับเครื่องคิดเลขก็จะประกอบด้วยปุ่มต่างๆนะครับ แต่ละปุ่มนะครับก็คือเป็นตัว instance ที่สร้างมาจากคลาสอาจจะชื่อว่า button ก็ได้นะครับ โดยที่ state ของแต่ละปุ่มนะครับก็คือว่าอย่างเช่นปุ่มหมายเลขศูนย์นะครับก็จะมีตัว label เลขศูนย์เกิดขึ้นนะครับ แล้วถ้ากดตรงที่ปุ่มหมายเลขศูนย์ก็จะมีเลขศูนย์ปรากฏอยู่ที่บนจอ หรือว่ากดปุ่มหมายเลขห้าหมายเลขเก้าเครื่องหมายบวกลบคูณหารฉะนั้นถ้าเราเข้าใจหลักการนะครับที่บอกว่าตัวโปรแกรมนะครับมันก็คือการเอา Object แต่ละตัวนะครับมาประกอบเพื่อให้ทำงานเข้าด้วยกันตามที่เราต้องการนะอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ กดปุ่ม C ก็หมายถึงการเคลียร์นะครับ นี่ก็คือเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นในนี้นะครับถ้ามองคร่าวๆนะครับ เราก็จะมีคลาสส่วนข้างบนตรงนี้ก็คือใช้สำหรับการแสดงผลก็เป็นคลาสอันหนึ่ง แล้วส่วนข้างล่างที่เป็นปุ่มนะครับก็มาจากอีกคลาสหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ใช้สำหรับการเก็บ contact list นะครับ ก็คือเก็บชื่อคนนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ อันนี้เราก็เป็นคลาสอาจจะตั้งชื่อว่า contact ก็ได้ อันนี้มาจากโทรศัพท์มือถือ แล้วคนคนนั้นนะครับ มีโทรศัพท์หมายเลขอะไรนะครับ มีอีเมลอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้ Object Oriented Programming นะครับ Keypad ของตัวโทรศัพท์นะครับ เราก็สามารถคีย์หมายเลขโทรศัพท์เข้าไป แล้วใน Keypad นะครับ ก็ประกอบมาจากปุ่มแต่ละปุ่มอีกเหมือนกันนะครับ แต่ละปุ่มก็จะมีคุณสมบัติการเก็บค่าต่างๆ ที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่น ปุ่มหมายเลขหนึ่งก็กดไปก็แสดงเลขหนึ่งหมายเลขสองก็กดไปโชว์เลขสอง ปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่ม call นะครับ รูปโทรศัพท์เขียวๆ ก็หมายถึงว่าถ้ามีการกดปุ่มนี้จะเป็นการโทรไปยังหมายเลขที่เราเลือกไว้อลองดูอีกนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นตัวอย่างอีเมลเล็กๆนะครับ ในตัวอีเมลถ้าเราจะมองว่าอีเมลนะครับ message แต่ละอันของอีเมลก็จะถูกสร้างขึ้นมาจากคลาสอาจจะชื่อว่าอีเมลหรือว่าชื่อว่า message ก็ได้แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ โดยที่หลักๆ เราก็จะมีบอกว่าในหนึ่งอีเมลจะต้องบอกว่าเราจะส่งอีเมลนั้นไปหาใครนะครับ จะมี ซี ซี หรือว่ามี บี ซี ซี ด้วยก็ได้ แล้วก็มี subject แล้วถัดมาก็เป็นส่วนที่เป็น body นะอันนี้ก็เป็นตัวอีเมล แล้วพอเรากดตัวปุ่มตรงนี้นะครับ send ก็จะเป็นการส่งอีเมล นั้นพยายามมองให้ออกนะครับว่าโปรแกรมนะครับหนึ่งโปรแกรมก็จะประกอบด้วยส่วนต่างๆ เช่นอันนี้ก็ส่วนที่เป็นอาจจะเรียกว่าเป็น text box นะครับ สาม อันข้างบนตรงนี้ เพื่อเก็บค่าแต่ละค่าส่งไปหาใครจะ ซี ซี หรือเปล่า subject แล้วก็ส่วนที่เป็น message content อีกอันนึงนะครับเป็นตัวอย่างของโปรแกรมนาฬิกาปลุกนะครับ เราก็จะมีนะครับส่วนตรงนี้จะเรียกว่าเป็นตัวส่วนเป็น display ก็ได้ แล้วก็ส่วนที่เป็นตัวกำหนดว่าเราจะให้ตั้งปลุกตอนกี่โมงนะครับหกโมงตอนเย็นแบบนี้เป็นต้นนะครับหกโมงห้านาทีจะให้ปลุกวันไหนบ้างนะครับ อัตโนมัติกี่วันอะไรว่ากันไป alarm ตัวนี้นะครับจะเป็นคลาสคลาสหนึ่งว่าเสียงปลุกของเราอยากจะเป็นเสียงแบบไหนนะครับ แล้วก็ตัว volume ตอนที่ปลุกงั้นเราจะเห็นว่าส่วนพวกนี้เนี่ยก็คือเป็น Object แต่ละตัวที่มาประกอบเข้าด้วยกัน เพื่อที่จะสร้างออกมาเป็นโปรแกรมนั่นเองนะฮะ หรือว่าอันนี้นะครับเป็นโปรแกรม Media Player ธรรมดานะครับสำหรับเปิดเพลงนะครับที่อยู่ในเครื่องโทรศัพท์มือถือนะครับก็จะมีตัวส่วนที่เป็นตัว Display ตัว Cover Art ส่วนที่บอกว่าตอนนี้เพลงเดินมาถึงช่วงเวลาที่เท่าไหร่แล้ว มีส่วนที่บอกว่าจะให้ Play Pause หรือว่า Skip ไปหน้าถอยหลังนะพวกนี้ก็คือตัว Object แต่ละตัวที่มาประกอบเข้าด้วยกันนั่นเอง หรือว่าอ่ะอีกสักตัวอย่าง Angry Bird อย่างนี้นะครับ เราก็มาดูอย่างเช่น เรามีนกสีแดง สี่ ตัว นกสีแดง สี่ ตัวอันนี้นะครับ ก็เราจะมองว่าเป็นนกที่สร้างขึ้นมาจากคลาสชื่อว่า Bird ก็ได้ โดยที่ Bird แต่ละตัวนะครับที่สร้างขึ้นมาก็คือเป็นให้มีคุณสมบัติเป็นนกสีแดงแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือในนี้เราก็จะมี Object ที่เป็นนกสีแดงอยู่ สี่ ตัวนะฮะแล้วก็มีหมูสีเขียวอยู่ตรงนี้ แล้วก็ส่วนที่เป็นไม้เป็น pumpkin เป็นอะไร พวกนี้จะถือว่าเป็น Object แต่ละอันทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งจะตอบสนองต่อการทำงานที่ไม่เหมือนกัน อ่ะคราวนี้มาดูว่า class คืออะไรกันจะจะนะครับ ในส่วนแรกผมพูดถึงว่า Object คืออะไรมาค่อนข้างเยอะนะครับ โดยที่กล่าวคร่าวๆเองว่าเนี่ย Object แต่ละตัวจะต้องถูกสร้างขึ้นมาจาก class คราวนี้มาดูว่า class คืออะไร class นะครับ นิยามคร่าวๆก็บอกว่าให้มองว่า class ก็คือต้นแบบของ Object คือทุกๆ Object จะต้องถูกสร้างมาจาก class ใด class หนึ่ง อย่างเช่นปุ่มก็ถูกสร้างมาจาก class ชื่อปุ่มนะครับ ปุ่มในเครื่องคิดเลข หรือว่าปุ่มในตัว keypad เพื่อใช้ในการโทรศัพท์ หรือว่าตัวนก นกสีแดงสีเหลืองสีอะไรพวกนั้นก็ถือว่าเป็นตัว Object ที่สร้างขึ้นมาจาก class ที่เป็นตัวนก คือเราต้องมีการกำหนดว่า class อันนี้นะครับ อนุญาตให้เก็บข้อมูลอะไรบ้าง แล้วก็มี behavior หรือว่า method ความสามารถอะไรที่สำคัญสำคัญนะครับงั้นให้มองว่า class จะถือว่าเป็น data type ประเภทหนึ่ง ถือว่าเป็นประเภทของตัวแปร อย่างเช่นในตัว Java นะครับ Java จะมีตัว data type พื้นฐานให้นะครับ อย่างเช่นเป็น integer เป็น double เป็น character เป็น boolean พวกนี้ถือว่าเป็น data type พื้นฐาน แต่หากผมต้องการสร้าง data type อันใหม่ขึ้นมานะครับ อย่างเช่นผมต้องการสร้าง Data Type เพื่อที่จะเก็บคุณสมบัติของกล่องกล่องหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือมีความกว้าง ความยาว แล้วก็ความลึกของกล่อง ผมก็สามารถสร้างตัวคลาสที่ชื่อว่า box แล้วกัน โดยที่ในตัว box นะครับ ก็จะมี data หรือว่าเราจะเรียกว่าเป็น properties ก็ได้นะครับ data ส่วน data ที่เก็บก็คือความกว้างความยาวความสูง ส่วน behavior นะครับ จะเป็นตัวบอกว่า เออเราไอ้คลาสกล่องที่สร้างขึ้นมา จะทำอะไรได้บ้าง ผมอาจจะบอกว่าเป็นการคำนวณนะครับ ตัวปริมาตรนะครับ ว่ากล่องที่มีขนาดแบบนี้นะครับ จะจุของได้เท่าไหร่ อย่างเช่น ถ้าต้องการใส่พิซซ่านะครับ ขนาด สิบสอง นิ้วจะต้องใช้กล่องขนาดไหน หรือว่าต้องการคำนวณพื้นที่ผิวของกล่องทุกด้านเลยว่ามีพื้นที่ผิวโดยรอบเท่าไหร่ เพื่อจะคำนวณว่าถ้าจะต้องมีการห่อของขวัญนะครับ กล่องขนาดเท่านี้เราจะต้องใช้กระดาษขนาดเท่าไหร่เพื่อทำการห่อแบบนี้เป็นต้น อีกอันหนึ่งก็คือ Object ก็คือ Instance ที่สร้างขึ้นมาจาก class ลองดูรูปนี้เล่นๆแล้วกันนะครับ ก็คือผมมี class นะครับ เป็นรูปคนธรรมดานะครับ แล้วผมบอกว่าเนี่ย ผมสามารถที่จะสร้างคนขึ้นมาได้สัก เจ็ด คนสมมตินะครับ จะสร้างกี่คนก็ได้จริงๆแล้วนะครับ โดยที่ เจ็ด คนตรงนี้นะครับ แต่ละคนก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันไป อาจจะมีชื่อนะครับ ชื่อจริงชื่อเล่น ส่วนสูงน้ำหนักอะไรพวกนี้แตกต่างกันไป พวกนี้ก็คือเป็น Object ที่ถูกสร้างขึ้นมาจาก class นั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าสมมติผมสร้างคลาสเด็ก สี่ คนนะครับแต่ละคนก็มีชื่อนะครับอลิสนะครับเป็นผู้หญิงอายุ หก ขวบ แจ็คเป็นผู้ชาย ห้า ขวบ จูดี้เป็นผู้หญิง แปด ขวบ แล้วก็ทอมเป็นผู้ชายอายุ เจ็ด ขวบแบบนี้เป็นต้นนะฮะ งั้นเด็ก สี่ คนนี้ก็จะถูกเรียกว่าเป็น instance ที่สร้างขึ้นมาจากคลาสโดยที่ในคลาสก็จะมีการเก็บข้อมูลนะครับ คุณสมบัติคร่าวๆก็คือ ชื่อ เพศ แล้วก็อายุนะฮะ คราวนี้มาดูว่าอะไรที่ควรจะเป็นคลาสนะครับ ซึ่งคอนเซปต์หลายอาจจะเข้าใจยากแต่ให้คิดแบบนี้นะครับ อันที่เป็นคำนามนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติความสามารถเฉพาะตัวนะครับ เช่นรถยนต์ คนหนังสือ ปุ่ม โทรศัพท์มือถือพวกนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวคลาสเราก็เน้นว่าเป็นคำนามที่มีคุณสมบัติและความสามารถเฉพาะนะครับสำหรับส่วนที่เป็นตัวทฤษฎีแล้วก็หลักการของตัว Object และก็ Class ก็คิดว่าคงมีเท่านี้ ผมคิดว่าวิธีการที่จะเรียนการเขียนโปรแกรมที่ดีที่สุดก็คงเป็นเรื่องของการดูตัวอย่างนะครับ ในคลิปถัดๆไปผมจะเสนอตัวอย่างวิธีการสร้างคลาสแล้วก็ตัว Object นะครับ เพื่อได้เห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและพบกับการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Java ในตอนถัดไป สวัสดีครับ